สวัสดีครับ อยู่ตอนนี้อยู่ในช่องหิวแสงนะฮะ นี่เราอยู่กับเกม ldle streamer เกมที่จะทำให้เราเป็น แบบว่าคนดังยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้ อันนี้เขาให้เลือกเราเลือกตัวละคร เลือกเป็นเอ่อ กระสายกัน กดเพย์ไป อันนี้ก็ได้ให้เขาทำอะไรวะเนี่ย ตังขึ้นรัว คอมพิวเตอร์ก็ กากสัตว์ อะไรอะ อืม อะไรวะ กดอันนี้แล้วกัน ถ้าดูวิดีโอจะคูณสาม ไม่เอาไม่ดู ลองดู อันนี้ก็ไม่มีอะไรทั้งวันนะ เล่นเกมเล่นคอมทั้งวัน เดี๋ยวดูซิว่าเราซื้ออะไรได้ มีตังค์อยู่ สามจุดหนึ่งเค ซื้อเลย ซื้อเมาส์ไป พอมีตังค์ก็ซื้อเสื้อใส่หน่อย แบบดีๆเลย อะไรก็ไม่รู้อะ อัพมั่วหมด นี่เป็นร้านค้า ให้เติมไม่เติมอะ นี่ กด level up อ๋อได้ตังค์เลเวลสอง แล้วอันนี้จะมี ปลดล็อกถึงเลเวลสิบ ให้ทำอะไรวะเนี่ย อะไรโปสเตอร์เหรอ จากไป ไม่มีคนสัมภาษณ์แล้วแหมแป๊บเดียวมึงดังแล้วเหรอวะมึงดังง่ายจังวะ ทำไมชีวิตจริงไม่ดังงี้มึงวะ ตอบมั่วหมดอะไม่สนหรอก อะไรเนี่ยได้อะไรมาก็ไม่รู้ เมียไม่ดูวิดีโอกดออกเลย อ่า level up อีกแล้ว อะไรก็ไม่รู้ อัปเกรดนะ ไม่ใช่อัปเกรดป่ะนี่ ตอนนี้เมาส์อยู่ที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม เฮ้ยตังค์ยังมีสี่ร้อยบาท อะไรวะมันนั่งนั่งทั้งวันมันเงินเด้งรัวๆอย่างนี้เลยวะ ทำไมชีวิตจริงเราไม่มีอย่างนี้บ้างวะ ชีวิตจริงนี่มีแต่จะมีแต่จะสูบเงิน สูบทุกวัน อ่ามีคุยกันใครวะ แล้วว่าไงเพื่อนว่าไง ได้ยังไงมั่งชีวิตนี้เป็นไง หมูแพงแล้วใช่ไหม คงไม่มีตังค์ซื้อหมูอะสิ ก็ยังว่านะ เป็นไงเพื่อน ลุงบ้านนายเป็นไง ยังมีความคิดสิ้นคิดเหมือนเดิมเลยใช่ไหม หมูแพงก็ไม่ต้องกิน ไปเลี้ยงไก่บ้านละสองตัว ยอดไปเลย โอเคเมาส์ใหม่มาว่ะ แว่น แล้วได้อะไรอีกไหม อะไรก็ไม่รู้ใส่ไป ใส่แม่งตังค์หมดแหละไม่รู้แล้วฮะ อืม เจอได้มั่ง โอ้ งานมีเงินมีทองใช้ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น แต่ไม่มีตังค์ซื้อคอมใหม่ โหดูคอมสิ เย็บแล้วเย็บอีก ไฟแลบเลย level up อืม ตังค์เพิ่มแล้ว เป็นเกมที่ตัวละครนั่งทั้งวัน อะไรวะเนี่ย โอ้ของ อ่ะ เฮ้ยสุ่มเหรอสุ่มเสื้อเหรอ ได้ลายอะ ได้ลายอะ คล้าย ตัว Among Us นะ ใส่ว้าว มีเสื้อใส่แล้ว ได้เสื้อใหม่ใส่แล้ว ว้าว เฟี้ยวจัด มีอะไร มีเสื้ออะไรขาดขาดเดียวอะ มีเสื้อโจรต้องดูวิดีโอ อืม อัพไป อัพไป โอ้ยได้เนาะแต่ละบาท เพิ่มที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม เดี๋ยวซื้ออะไรได้อีก ไหนใกล้เต็ม อืม ไม่มีอะไรเลย เกมนี้ ว่าสัมภาษณ์อีกแล้ว คนดังสัมภาษณ์บ่อย ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าที่ราคาหมูมันแพง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ผมไม่รู้ว่าหมูมันตายเพราะอะไร ผมไม่รู้หรอก ผมไม่รู้ หมูแพงก็ไม่ต้องกิน เลี้ยงไก่ตัวละสองตัวเว้ย แต่ละบ้านอะ อะไรก็ไม่รู้ ไอ้หมอนี่ก็ นั่งกดคอมทั้งวัน ข้าวปลาไม่กิน ทั้งวัน ก็คือชีวิตจริงเราเงินเราเด้งเข้ารัวๆนี่ก็ดีดีวะ เออ มีคนมาให้เงินอีก อ้าว ได้มาอีกแล้ว เสื้อดี นะหูฟังนะ จัดไป ว้าวหูฟังเท่ๆ จอยหน่อย มันต้องจอยไว้อย่างนี้ อ๋อยังจอยไม่ได้เหรอ ยังไงวะ อัพหูฟังอีก อัพเรื่อยๆ อัพแม่งตังค์หมดแล้วเนี่ย อะไรอัพได้ อัพไปก่อน อืม แล้วมันก็นั่งอยู่เงี้ย ไม่มีอะไรเลยอะไรอ่ะ มีสปรินต์ด้วย ปั่นสล็อตหน่อย เฮ้ย ได้เสื้อ อ๋อถ้าปั่นเพิ่มต้อง เติมตังค์ เอ้ยเมื่อกี้เราได้อะไรมา เอ้ยได้เสื้อมาอีกแล้ว เจ็ดแค่ อ่าสัมภาษณ์คนดังเนี่ย ไม่รู้ แล้วทำไมอ่ะ แล้วทำไมอ่ะช่องผมเป็นอย่างเงี้ยทำไมอ่ะ ผมไม่รู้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 ไม่รู้ทางนั้นอ่ะ ไม่รู้ง่าย จบฮะได้ตังค์อะไรก็ไม่รู้ มีนะให้อีกหนึ่งพัน โอ้ รัวรัว ต้องอัพ ของมั่ง ไม่มีอะไรเลย อัพให้มันดีกว่านี้ ต้องดีกว่านี้ ต้องดีกว่านี้ ว้าว ต้องทำให้ดีกว่านี้ อ่า โอ้เพิ่งรู้แล้วมันหมุนรอบๆได้รอบห้องมีอะไรโอ้ยหมุนได้แค่เนี้ย ถ้างั้นเดี๋ยวพอก่อนนะครับสำหรับช่องหิวแสงนะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ